กูว่ามันเริ่มท้าทายระบบไปแล้วเดี๋ยวกูจะสนุกอีกครั้งหนึ่ง กูจะสำราญใจเอาอย่างนี้นะ ใครถามกูว่า ยางฟันสีอะไรกูจะเป้วให้หมด ถาวร ไม่ต้องกลับเข้ามาอีกไม่ต้องปิดกั้นนะจ๊ะเป้วถาวร ไม่ต้องเอากลับเข้ามาอีก แน่จริงมึงพิมพ์ เลย มาเร็วๆ กูจะได้จัดการทีเดียว ถามมา แน่จริงมึงพิมพ์สิ ยางสีอะไรมาฮะอีพวกท้าทายระบบได้เวลาเป้วคนอีกแล้วจ้าช่วงเวลาของการบริหารกล้ามเนื้อนิ้ว โอเคยางสีอะไรครับได้จ้า ถาวรนิรันดรจ้าชั่วนิรันดร์การจ้ายาสีอะไรเป้ว ไม่ต้อง อยู่ต่อนะจ๊ะ เป้วจ้า พิมพ์มาเลยจ้าทุกคน ยางสีอะไรถาวรเป้วถาวรจ้า ยางสีอะไรโอเค เป้วถาวร ท้าทายระบบกูชอบด้วยนะกูสนุกมากเลยมึงดูสิเวลากูเป้วคนนะคนขึ้น จริง ยางสีอะไรได้จ้า มึงท้าทายระบบกูจัดให้จ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดให้ ยางสีอะไรมาจ้าเป้วถาวรนิจนิรันดรชั่วนิจนิรันดร์การจ้า ไม่ต้องเจอกันอีก ยางสีอะไรได้จ้า เป้วถาวร พี่มีจ้าพี่มีจ้าถามอีกจ้าเร็วๆ เป้วถาวรจ้ากระเด็นออกจากกลุ่มเลยจ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ชั่วนิรันดร์การจ้า ยางสีอะไรมาอีกแล้วอีซุ้ม ซุ้มยาดองอ่า ยางสีอะไรมาอีกหนึ่งคน เป้วถาวร เป็นการช่วงเวลาของการคัดกรองคน อ่า ไม่ต้องเข้ามาอีกจ้า กูนั่งเป้วทั้งวันได้เลยจ้าสบายมากกินดี รูปโปสเตอร์ข้างหลังสวยไม่ใช่โปสเตอร์จ้าฉากจริงจ้าไอ้สันดานมาโพสตรงโปสเตอร์อะไรล่ะ ไม่แหกหูแหกตาดูอีกแล้ว บวชกี่โมงมึงตายสิเดี๋ยวกูบวชให้ทำไมมึงไม่ตายสักทีนึงล่ะกูก็รอกูเนี่ยเห็นมึงเข้ามาพูดหลายทีแล้วมึงช่วยกรุณาตายให้กูดูสักทีนึงได้ไหมกูจะได้บวชให้ หน้าไฟรอมึงอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวกูไปบวชให้วันมึงเผาอ่ะ สักทีหนึ่งเร็วๆ ไปดูมันพูดจาไร้สาระไม่เพราะมึงก็ไม่ต้องดูมึงก็ใส่หัวกระบาลออกไปแล้วมึงเข้ามาดูกูทำไมล่ะ การที่มึงเข้ามาแล้วมึงมาพิมพ์เนี่ยแปลว่ามึงก็เข้ามาดูกูนะ ปากมึงนี่ไม่ตรงกับใจเลยนะรักกูมากเลยแต่ปากนี่แบบว่าโอ้โหด่าฉ่ำ แต่ติดตามกูทุกคืนแทบจะกอดโทรศัพท์ ตั้งรูปกูไปหน้าโปรไฟล์เลยมั้งกูว่าแล้วเอาไปกอดนอนทุกคืนใช่ไหมล่ะ แหมทำเป็นปากกับใจไม่ตรงกันจริงๆแล้วรักกูจะเป็นจะตายจะทำมันเป็นด่ากูหน้าโปรไฟล์เพราะว่าเพื่อนแก๊งมึงเขาเกลียดกูไง ประเด็นน่ะเพื่อนแก๊งมึงเกลียดกูไงแต่มึงรักกูไงประเด็นมึงก็เลยแบบว่าเพื่อนกำลังดูอยู่ก็เลยทำมาเป็นด่ากูอย่าไปดูมันนะ แต่มึงนี่ตั้งรูปโปรไฟล์กูเลยจ้าจอคอมพิวเตอร์ในโทรบริษัทนี่คือเป็นรูปมึงเป็นรูปกูหมดเลยจ้า แหมซื้อเสื้อกูทุกรุ่นเลยสิน้ำพริกกูทุกกระปุกคงมีติดบ้านหมดเลยแล้วมั้งกูว่า วิวงาม จำได้ไหมจำไม่ได้จ้า แล้วก็ไม่คิดจะจำด้วยจ้าไม่มีความจำเป็นต้องจำก็ไม่จำจ้า มึงจำไว้กูไม่คิดจะจำกูคิดจะลืมอย่างเดียว ขายของใช่จ้าเบียร์ขายของจ้า เบียร์ขายของครับช่วยซื้อของด้วยครับ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าปลาร้าจ้าทุกคนช่วยกูซื้อด้วยจ้า มาพัทลุงจ้า